สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเกม Flight Simulator X นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลงนะครับ สนามบินนะครับ หลังจากที่มีคนขอมาเมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัดการให้นะครับ หลังจากหลังจากที่ผมหายไปนานนะครับ เพราะว่าผมหาเกมไม่ได้นะครับ แผ่นเกมผมหาย ก็เลยไปขอ ไอ ดี Steam เพื่อนมาโหลดเกมมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ว่าวิธีการลงสนามบินนั้นทำยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาลงสนามบินนี้ครับ อาร์ เอฟ เอ่อ สกอตตันอะไรอย่างนะครับ มันเป็นสนามบินวินเทจนะครับ ก็น่าจะไม่มีในเกมนะครับ ผมก็จะมาลงให้ดูนะครับ ก็คุณก็กดโหลด กดตรงนี้ นี่ ก็มันก็จะขึ้นเด้งหน้านี้ คุณก็กดดาวน์โหลดไฟล์มา เปิดมาก็จะได้ไฟล์อย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่า ผมก็จะลงตามนี้นะครับ มันเป็นยังไงผมก็ลงอย่างนี้นะครับ ผมไม่อันนั้นนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ทำงี้ครับ นี่ เพื่อเพื่อเป็นการลัดนะครับ ผมก็จะทำการแบบนี้มันจะลัดลัดเลยนะครับ ก็คือเปิดกดเข้าในคลิกขวานี่คุณสมบัตินะครับ แล้วเปิดไฟล์ภายในนะครับ เปิดหาไฟล์ภายในนี่ก็เด้งขึ้นมาเลยครับ เป็นวิธีลัดไปเลยจบนะครับ แล้วเข้ามาเป็นเข้าตัวนี้นะครับ ก็ลากลากไฟล์นี้ลงไปเลยครับปึ๊บอ่าเราก็ได้ละภาพมาแล้วนะครับอืมแล้วก็ทำการเปิดเกมนะครับ กดที่ setting นะครับโอเคนะครับ กดปุ่มนี้นะครับปึ๊บอ่ามันก็ขึ้นเป็นไฟล์ขึ้นมาคือมันเป็นไฟล์สนามบินนะครับ <coughs> เราก็ทำการ add area นะครับ เข้าไปที่ไฟล์ที่เราอยู่ครับ เหมือนเมื่อกี้เนี่ยครับ แล้วเข้าตรงนี้ เสร็จปุ๊บ เข้ามาปุ๊บ เราอย่าไปกดโอเคนะครับ กดปุ๊บ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ ว่างๆนะครับ กดไปทีนึง อ่า มันก็จะเด้งหลุดไปนะครับ ครับ คือเราต้องการให้มันเข้าใจว่า อันเนี้ยคือไฟล์ที่เราติดตั้งอ่าขึ้นมาแล้วครับ ให้กดโอเคนะครับ เราก็จะรอให้มันใส่ใส่สนามบินเข้าไปในเกมนะครับ โอเค เข้าแล้ว เราก็จะมาลองเข้าเกมกันนะครับ ว่าเล่นได้หรือเปล่า ขอลำเล็กหน่อยเผื่อสนามบินมันเล็กนะครับ โอเค เราก็จะมาลอง search กันนะครับ อาร์ เอ เอฟ มีหรือเปล่า นี่ครับ ขึ้นแล้วครับ มาแล้วนะครับ เนี่ยครับ ลงง่ายๆครับ เช็คก่อน โอเค เวลาเช้าไปเข้าเกม ไปดูกันว่าสนามบินใหม่ของเราเป็นยังไงบ้างครับ โอเคครับ ตอนนี้เข้าเกมมาแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ ก็มาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมได้ปิดเสียงไอ้พวกเครื่องบินอะไรพวกนี้ไว้นะครับ มันหนวกหูนะครับ เราก็จะมาลองบินดูกันเลยนะครับผม เดี๋ยวนิดนึงครับแป๊บนึงงงครับงง ได้เล่นนานมา เราจะลองบินวนรอบๆนะครับ ว่าสนามบินเป็นยังไงบ้างนะครับ เรียน โอเคขึ้นได้ละ ไปดูกันนะครับ ว่าสนามบินเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม <coughs> ก็ basic basic นะครับเนี่ยเป็นรันเวย์เฉยไม่มีอะไรครับ ก็นี่ครับ เป็นสนามบินแบบง่ายๆนะครับ สนามบินง่ายๆ โอเคนะครับผม เอาเป็นว่า ก็จบกันแล้วนะครับ กับการลงสนามบินในตอนนี้นะครับ สำหรับใครที่ มีปัญหาอะไรก็ เอ่อ ติดต่อผมได้นะครับ ก็ เขียนมานะครับ ผมจะ ช่วยแก้ปัญหาให้นะครับ ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็ Subscribe นะครับ เพื่อ <coughs> ถ้าคลิปใหม่ผมลงเนี่ย คุณก็จะได้เห็นนะครับ เกี่ยวกับ Flight Simulator นี่ คลิปต่อไปนี่มีแน่นอนนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ